สปอยหกคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะก็คืนนี้เนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มกับลีกใหญ่หกคู่ด้วยกันนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคืนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคนต่อไปด้วยนะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะก่อนอื่นก็ขอฝากครอบครัวสดชื่นของเราไปด้วยนะทางเข้าอยู่หน้าท้องรับประกันความสดชื่นแน่นอนฮะ ก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับเปิดหัวในศึกพรีเมียร์อังกฤษนะวันนี้ระหว่างเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยเชลซีเริ่มมีความมั่นใจพอสมควรเลยทีเดียวนะหลังจากสี่เกมพวกเขาที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่แพ้เลยนะเกมที่แล้วก็เสมอกับอาร์เซนอลมา สองสอง นะและประกอบกับวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับค่อนข้างได้เปรียบเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะที่ฟอร์มยังคงเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับเชื่อได้เลยว่าวันนี้เชลซีน่าจะสามารถเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนคู่นี้สปอยว่าเชลซีน่าจะเบียดได้ สองหนึ่ง ครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่อาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของเชฟฟิลด์นะทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบขุมกำลังกันแล้วเนี่ยนะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับที่ค่อนข้างข่มกว่านะแถมวันนี้เปรียบได้เล่นในบ้านด้วยนะครับเกมที่แล้วพวกเขาเสมอกับเชลซีมาเชื่อได้เลยว่าวันนี้อาร์เซนอลน่าจะเปิดหน้าอย่างแน่นอนคู่นี้มองว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะไม่ยากครับคู่นี้สปอยว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะได้ สามศูนย์ ฮะ ปิดท้ายพรีเมียร์ลีกคืนนี้ครับเราไปดูกันที่วูล์ฟแฮมป์ตันครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับซึ่งศักยภาพทีมคู่นี้เนี่ยนะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ดูแล้วรูปเกมเนี่ยวันนี้น่าจะอึดอัดเลยประกอบกับวันนี้เป็นเกมในบ้านของวูฟเนี่ยนะเวลาวูฟเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขายังสามารถเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นพวกเขาเสมอกับแอสตันวิลล่ามาได้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าขุมกำลังของนิวคาสเซิลชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับจะทำผลงานได้ดีก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะที่พวกเขาจะสามารถเอาชนะทางด้านของวูฟที่เล่นในบ้านได้ในวันนี้นะครับคู่นี้โอกาสที่จะจบเสมอเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงครับคู่นี้สปอยว่าน่าจะจบกันที่ หนึ่งหนึ่ง ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะระหว่างสตุ๊ตการ์ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์นะครับซึ่งต้องบอกว่าสตุ๊ตการ์ดเจ้าบ้านเนี่ยวันนี้ค่อนข้างได้เปรียบเลยทีเดียวนะครับด้วยการทำทีมของเซบาสเตียนฮูเนสเนี่ยถือว่าโมเมนตัมทีมถือว่ามาดีเลยนะครับซึ่งหลังรองจ่าฝูงอยู่ณตอนนี้นะฮะตามหลังจ่าฝูงอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นซึ่งแรงจูงใจค่อนข้างมีเยอะครับแถมได้เปรียบได้ในบ้านโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเก็บสามแต้มได้ค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็โอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายค่อนข้างมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันคู่นี้มองว่าสตุ๊ตการ์ดน่าจะชนะไม่ สามหนึ่ง ก็ สามสอง ครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับเอลกาซิโกวันนี้บาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งคู่นี้เล่นกันที่สนามเอสตาดิโอโอลิมปิกลุยนะครับไม่ใช่แคมป์นูนะครับโอกาสที่วันนี้เนี่ยเรอัลมาดริดโอกาสที่พวกเขาจะมีแต้มกลับไปได้เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้เลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบขุมกำลังกันแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทางด้านของมาดริดเนี่ยค่อนข้างพร้อมกว่านะครับทางด้านของบาร์ซ่าเจ้าบ้านเนี่ยนะครับตัวหลักๆเจ็บกันค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นแล้วมองว่าโอกาสที่เรอัลมาดริดจะบุกมาขอแบ่งแต้ม กลับไปได้เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้นะครับเผลอๆอาจจะเบียดชนะได้ด้วยนะฮะล้างอาถรรพ์คู่นี้มองว่ามาดริดน่าจะไม่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็อาจจะเบียดชนะ สองหนึ่ง ฮะ ปิดท้ายคืนนี้ครับเราไปดูกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะระหว่างควีนพาร์คเรนเจอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยเลสเตอร์ค่อนข้างมีความมั่นใจเลยทีเดียวนะถือว่าโมเมนตัมของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างมาแรงเลยนะเพราะว่าพวกเขายังไม่เคยแพ้เลยนะครับและก็กำลังจะกลับไปยังพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่ตกชั้นลงมาวันนี้เจองานง่ายครับเจอกับควีนพาร์คนะที่ล้างรองบวยนะครับเชื่อได้เลยว่าโอกาสที่วันนี้เลสเตอร์เนี่ยจะบุกมาเก็บสามแต้มในบ้านของควีนพาร์คได้เนี่ยก็ดูแล้วไม่น่าจะใช้งานยากสักเท่าไหร่นะครับประกอบกับลูกทีมกำลังมีความมั่นใจแบบนี้นะครับคู่นี้สปอยว่าเลสเตอร์น่าจะชนะไม่ สองศูนย์ ก็ สามศูนย์ ครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางหกคู่คืนนี้ครับนะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางให้ที่เหลืออยู่ที่ท่านเอาไปตัดสินใจนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขัดสวนได้ไม่ว่ากันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยขอทุกคนโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ